สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะป้าพรวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่ ชุมพรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาแวะทานอาหารเช้ากันที่ ร้านพนิดานะคะ ร้านพนิดานี่ก็มีอาหารขายหลากหลายเลยนะคะ นี่ออกช่อง3ครัวคุณต๋อยนะคะ รายการตลาดสดพระราม4อะไรพวกนี้นะคะนี่เราจะให้ดูนะคะว่า ร้านนี้นะคะจะอยู่ เลยนครปฐมมานิดเดียว แต่ก็น่าจะอยู่ในจังหวัดนครปฐมอยู่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ก็นี่ประมาณนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในร้านกันนะคะ ว่าในร้านเขามีอะไรขายบ้างนะคะคุณผู้ชม อันนี้เราจะพาเข้ามาชมในร้านแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ เจอกัปตันอเมริกาเลย ก็ในร้านก็จะมีจุด เช็คอินวัดอุณหภูมิล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก็ในร้านก็จะเป็นประมาณภายอย่างนี้ แล้วก็ วัดอุณหภูมิปิ๊บ 36.3 ก็มีอาหารนะคะ ก็คือมีข้าวราดแกง ข้าวราดแกง นี่
อันนี้อะไร
แล้วก็มีน้ำพริก
กล่องหนึ่ง
เป็นชุด นะคะ
อะไรกันดีเรา
อะไรกันดี แล้วก็มีอะไรเนี่ย นี่น้ำอะไรอ่ะน้ำพริกน้ำปลาแล้วก็มีมะม่วงซอยด้วยมี มะม่วงน้ำปลาหวาน มีเมี่ยง แล้วก็มีขนมจีน มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินอะไรดีเนาะวันนี้ แล้วก็มีของฝากนะคะ นี่ ของฝากมีขนมของฝากเยอะแยะเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมท่านใดแวะมาทานอาหารแล้วก็ซื้อของฝากได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ประมาณนี้นะคะ ที่ร้านเขาจะเขียนแล้วนะคะว่าร้านนี้นะคะ ร้านพนิดาร้านนี้ไม่ใส่กัญชานะคะ คือไม่ใส่กัญชาในอาหารที่เราสั่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ถูกก็คือต้องบอกด้วยว่าใส่หรือไม่ใส่นะคะ ดีแล้วค่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะแพ้กัญชานะ แล้วก็บริเวณที่นั่งนะคะโอ้โหสบายมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแบบบรรยากาศดีมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นั่งสบายๆนะคะ แบบประมาณอย่างนี้เลย และที่นี่คือสั่งแล้วนะคะคุณผู้ชมสั่งอาหารแล้วแล้วเราต้องมาจ่ายสตังค์ก่อนเพื่อที่จะต้องไปรับช้อนนะคะคุณผู้ชมคะก็คือจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปรับช้อนกันตรงนี้นะคะ นี่ช้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายตังค์มาเอาช้อนไปไม่ได้นะคะคุณผู้ชม นี่ได้ช้อนมาสองอันแล้วนะคะ นี่จ่ายตังค์รับช้อนแล้วคราวนี้เราสั่งข้าวต้มไว้แล้วเดี๋ยวเขาเอาข้าวต้มไปเสิร์ฟให้เรานะคะเราได้เราช้อนมา2อัน เดี๋ยวเราก็ไปรอข้าวต้มเลยนะคะคุณผู้ชม
วุ้นเส้นเดี๋ยว
นี่ป้าพรก็สั่งข้าวต้มกุ้งมา ข้าวต้มกุ้งมานี่ชามละ60นะคะแล้วก็สั่งข้าวต้มปลานี่เห็นไหมคะมีปลาข้าวต้มปลา ชามละ60 บาทนะคะคุณผู้ชมปลาช่อนนะ
อันนี้ปลาช่อน
ปลาช่อนนะคุณผู้ชมข้าวต้มปลาช่อน สงสัยจะต้องมีการเหลือแล้วค่ะเพราะว่าชามใหญ่มากกินไม่หมด <laughs> โอเคเดี๋ยวป้าพรขอจัดการกับข้าวต้มกุ้งถ้วยนี้ก่อนนะคะ สรุปว่าเหลือค่ะคุณผู้ชม ทานไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะไม่หมดไม่หมดคุณผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางล่องใต้นะคะคุณผู้ชมคะร้านนี้อยู่เลยตัวเมืองนครปฐมมานิดเดียวเองนะคะคุณผู้ชมไม่ไกลพนิดานะคะร้านพนิดาปลาช่อน นะคะเขาก็มีกับข้าวหลายๆอย่างอย่างที่ป้าพรบอกแล้วค่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมคะก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชม
ร้านนี้เด็ดเลยปลาช่อน
แล้วก็ติดตามนะคะ ส่วนใหญ่ปลาที่นี่ก็จะเป็นปลาช่อนอย่างที่บอกแหละพนิดาปลาช่อนมันจะเป็นปลาอย่างอื่นไปได้ยังไงนอกจากปลาช่อน <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าแต่ว่าวัน <coughs> คลิปนี้ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแต่ว่าเดินทางไปณที่ไหนตรงไหนอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะคุณผู้ชมคะแล้วเจอกันค่ะ